กลยุทธ์ที่ 11 หลี่ตายแทนเถาหลี่คืออะไรและเถาคืออะไรมาดามจะมาไขข้อข้องใจนี้ให้เองค่ะหลี่และเถาคือชื่อของต้นไม้โดยต้นหลี่นั้นก็คือต้นไหนต้นเถาก็คือต้นท้อแต่เนื่องจากผลท้อนั้นมีมูลค่ามากกว่าลูกไหนจึงมีการปลูกลูกไหนไว้ใกล้กับต้นท้อเพื่อล่อหนอนให้มากินลูกไหนแทนต้นไหนจึงตายแทนต้นท้อหรือหลี่ตายแทนเถานั่นเองค่ะความหมายของกลยุทธ์นี้คือการยอมเสียส่วนที่ไม่สำคัญเพื่อรักษาส่วนที่สำคัญกว่าตัวอย่างในวรรณกรรมสามก๊กก็คือตอนนี้เลยค่ะเมื่อคราวที่โจโฉตั้งใจจะจัดการปราบอ้วนสุดให้สิ้นซากอ้วนสุดสู้ไม่ได้จึงหลบหนีไปยังเมืองลำหยงโจโฉรู้ข่าวก็เตรียมไพร่พลนำทัพไปล้อมเมืองอยู่นานหลายเดือนจนเสบียงอาหารเริ่มขาดแคลนทำให้ทหารอดอยากเกิดความระส่ำระสายในกองทัพโจโฉเรียกอองเฮาผู้คุมเสบียงเข้ามาสอบถามแล้วจึงสั่งการให้ลดจำนวนอาหารในการแจกจ่ายลงพร้อมกับส่งสายสืบเข้าไปดักฟังก็ได้ข่าวมาว่าทหารบ่นกันอุบและเริ่มไม่มีกระจิตกระใจในการออกรบโจโฉจึงเรียกอองเฮาเข้ามาหาอีกครั้งพร้อมกับบอกว่าจะขอยืมอะไรหน่อยอองเฮาสงสัยว่าจะยืมอะไรโจโฉจึงบอกว่าขอยืมหัวเจ้าหน่อยแล้วรับรองจะดูแลครอบครัวของเจ้าอย่างดีท้ายสุดอองเฮาจึงถูกโจโฉออกคำสั่งประหารโดยมีประกาศภายในกองทัพว่าอองเฮาผู้นี้แอบขโมยเสบียงในกองทัพพร้อมกันนี้ก็สั่งให้เบิกข้าวปลาอาหารที่เหลืออยู่แจกจ่ายให้แก่ทหารจนหมดทำให้เหล่าทหารมีขวัญและกำลังใจฮึกเหิมเป็นอันมากเกิดความกระตือรือร้นจนสามารถตีเอาเมืองลำหยงมาได้สำเร็จการสังหารอองเฮาเพียงคนเดียวสามารถรักษากองทัพนับพันนับหมื่นครั้งนี้คือตัวอย่างที่เหี้ยมโหดที่สุดของกลยุทธ์หลี่ตายแทนเถาที่โจโฉนำมาใช้โจโฉยอมเสียทหารผู้โชคร้าย1คนเพื่อพิทักษ์ชีวิตทหารอีกนับหมื่นทุกคนที่ฟังคลิปนี้จบแล้วมีความเห็นยังไงพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะ